ขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่ตั๊ก ดีใจมากเลยขนลุกเลยดู
<laughs>
ทั้งหมดได้ตามออเดอร์ 20 นะคะ พอดีลูกสาวนับผิดค่ะ
นี่มาส่งของเองเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลยเนี่ย
พอดีก็ โอ้ยดีใจมากพี่ตั๊กดูหนูขนลุกมากเลย
โอ้โหครับผมครับ น่ารักจังเลยฮะ
พอพี่โพสต์ไปปุ๊บก้อยลงคอมเมนต์ได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงพี่รับได้เลย
ครับครับครับ
พี่ผู้หญิงโทรไปเอาบอกว่าจะสั่งอุ้ยหนูดีใจมากเมื่อคืนรีบเลย
อืม อ
รีบตี 4 ตี 5เลย
ืม
รีบห่อแป้งรีบห่อปอเปี๊ยะมาก
โอ้ย น่ารักจริงๆฮะ
ดีใจมากๆค่ะ
ขอบพระคุณจริงๆครับ ฝากร้านหน่อยครับผม
ร้านปอเปี๊ยะทอดสามแม่ลูกนะคะ จะอยู่ระหว่างกลางปากซอยพัฒนาการ 26 กับ 28 อยู่ระหว่างกลางเป็นริมถนนเป็นรถเข็นคันเล็กค่ะ
สู้ๆนะฮะชั่วโมงนี้
โอเคค่ะพี่หนูขอบคุณพี่อีกทีนะคะ
นะครับ โอเคจ้าไป
ขอบคุณค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับเนี่ยแม่จ๋า
ค่ะ
มานี่ได้ยังไง
แม่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอร์ค่ะ ชื่อแอร์
อะไรครับ แอร์นะฮะ
เออ ตัวจริง
แม่ขายมากี่ปีแล้วแม่ที่นี่
โอ้ย50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วเลยฮะ
ใช่แบดตั้งแต่เกิดอ่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่นแม่ปะ
ใช่
แล้วใครเป็นคนส่งรูปมาในเฟซอะครับแม่จ๋า
ไม่รู้สิ ไอ้น้องใหม่เปล่า
น้องใหม่นี่คือเป็นลูกชายของแม่เหรอ
ลูกชายใช่
อ๋อ ส่งรูปมาให้
ใช่
แม่ขายอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เจอ ขายอยู่หลังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใช่ไหม
หลังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ
เออนี่เจ้าพ่อนี่เราอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ โอเค
นี่ไงเจ้าพ่อคือตรงนี้เราอยู่ขอบคุณค่ะมาเร็วได้
โอเค
มีอะไรเยอะกว่านี้
โอเคได้ ขอบคุณนะครับแม่จ๋า
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับผมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ ก็จากร้านชบาข้าวกล่องนะครับ นี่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  นี่นะครับ ผัดพริกเผานะฮะ จากร้านเจ๊จวนอาหารตามสั่งนะครับ อยู่ตรงหัวหมากนะครับ นี่ ไปรับมาเรียบร้อยแล้ว และนี่นะฮะ ก็จากร้านพุงปลิ้นเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่นะครับ ร้านอาหารตามสั่งขวัญตา นี่นะครับ สวัสดีครับคุณพี่ รับข้าวกล่องไปครับ ขอบพระคุณครับโอเค
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ขายเป็นยังไงบ้างฮะ ช่วงนี้
มันก็โอ้ เงียบๆอยู่นี่แหละจ้ะ <chuckles>
เหรอ
ครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
คุณพี่จ๋า
ครับ
เอาข้าวมาให้ครับผม
คุณครับผม
แบ่งกันนะ
ครับ
4 ท่าน โอเค รับไปเลยจ้า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม เอาไปทานนะครับ นี่ครับผม ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายจ้า สู้ๆครับ ขอบพระคุณครับ ครับผม ไม่เป็นไรจ้า ขอบพระคุณครับ ครับผมครับ พี่จ้าพี่ นี่ครับผม โอเค นี่ครับ โอเคครับผม ป๋าจ๋าป๋า พี่ครับ ข้าวครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณครับ ลุงครับนี่ครับผม นี่ครับ
ขอบคุณครับพี่
อ่าฮะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันนะสู้ๆนะครับ
ขอให้รวยขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บครับ
ขอบพระคุณครับ หมาทานข้าวยัง ยังเลยนะเอามานี่มา นี่ครับโอเค bye bye ครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับที่ผมได้โพสต์ไปว่าท่านใดนะฮะที่มีร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพนะครับรบกวนช่วยโพสต์กลับมาหน่อยนะฮะ แล้วก็มีแฟนคลับนะครับหลายท่านเลยนะฮะที่ตามไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับพวกคุณน่ารักมากๆเลยนะครับและทางของตั๊กเองนะฮะก็ได้ อุดหนุนไปแล้วนะครับเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่จะต้องไปออกกองถ่ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปอุดหนุนกันอีกนะครับผม ช่วงนี้สู้ๆนะครับแล้วก็ต้องอดทนกันนะครับผมนะครับ รักทุกคนนะครับ สู้ๆนะไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ